เอออยู่ดีรถสั่นเว้ยก็แรกคิดในใจก็บอกเฮ้ยใครกระดิกตีนวะเนี่ย <laughs> ไฟตัดหมดโทรศัพท์ตัดสิ่งที่น่ากลัวก็ดันเกิดขึ้นนี่ครับรูปในตำนานเดี๋ยวจะให้ปอมดู
สภาพนี่
<laughs> คือมันเรียกว่าลำบากที่สุดในชีวิตแล้วแหละช่วงนั้นอ่ะคือแล้วเราผ่านไอ้ตรงนั้นมาได้อะไอ้ตอนนี้ที่เราเจออยู่มันคือแบบว่าชิลไปหมดเลย
อืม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  อืม เออพอพูดถึงสึนามิตอนนั้นนะช่วงไทยนี่แม่งแบบข่าวแม่งดังมากเลยนะแล้วตอนนั้นคุณอยู่ยังไงอะ
โอ้ยตอนนั้น ดังมากจริงนะแล้วเราก็รู้สึกจะไม่มีเหตุการณ์นี้มาน่าจะ50
เออมัน โหดร้ายอะ
ปีเป็นคนแจ็คพอตตลอดก็
อ่า
ตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตอนสึนามิเนี่ยมันเป็นช่วงที่งานเราเริ่มเบาเพราะว่า
อ่า
อากลับแล้ว พวก พี่ๆกลับหมดแล้ว เหลือแค่ ฉัน กับคุณนารุมิที่เป็นคนขับรถ
สองคน
แล้วก็ ชาวกัมพูชา
อืม
ก็คือเป็นหุ้นส่วนเขา
อืม
เราก็มีหน้าที่แบบว่าคอยดูแล support เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฉยๆตอนนั้นอะคืองานมันเบาแล้วไงงานเรามันใส่ตู้ กลับบ้านกันหมดแล้ว
อ่า
เรามีหน้าที่แค่แบบเป็นเหมือนล่ามระหว่างคนขับรถกับ
คนกัมพูชา
คนกัมพูชาเพื่อที่จะพาเขาไปซื้อของคือคนกัมพูชาเนี่ยเขาพูดภาษาไทยได้
อืม อ่า คุณเจอไหมเจอแบบ
คือเราอ่ะ อยู่อากิตะใช่ไหมครับแต่สึนามิมันเกิดฝั่งเซ็นไดก็คือเป็นทะเลคนละฝั่งเราอยู่ฝั่งซีกซ้าย
อ่า
แล้วก็ที่มันเข้าซีกขวาเต็มๆเลยซึ่งซีกซ้ายเคยเจอแล้วทีหนึ่งแต่เมื่อ
ซีกขวาอ่า อืม
กี่ร้อยหรือกี่สิบปีไม่รู้
อ่าอ่า
เราก็เคยไปดูตรงจุดที่มันเคยโดนนะเขาก็เล่าให้ฟังแบบมีรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำตาไหลก่อนสึนามิมาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ฟังแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นสมัยนั้นนะแล้วก็วันนั้นอ่ะเรากำลังจะขับไปที่คาซูโน่
อืม อืม
ซึ่งก็จะเป็นอีกโกดังหนึ่งของบริษัทเนี้ยที่เราต้องจริงๆเราก็ต้องไปประจำเหมือนกัน คือเมื่อก่อนอ่ะเราจะทำอยู่สองที่ก็คือไอ้ตรงที่เราอยู่ใช่ไหมกับอีกที่หนึ่งคาซูโน่ก็คือแบบบางทีมันมีรถแปลกๆแล้วก็จะซื้อกันเอาไว้โทรซื้อไว้แล้วเราก็จะวิ่งไปตัดกันที่นั่นอะไรเงี้ยคือเราซื้อของเสร็จแล้วแหละ
อืม อืมอ่า
แล้วขากลับแล้วก็ผมก็นั่งอยู่ท้ายรถบรรทุกอ่ะผมก็นั่งนอนอยู่เบสหลังอะนอนเฉยๆอ่ะรถสักพักอยู่บนสะพานแบบรถติดอยู่บนสะพาน
สั่นเลยเหรอ
อยู่ดีรถสั่นเว้ย ก็นั่งคิดในใจก็บอกเฮ้ยใครกระดิกตีนวะเนี่ย
คนเฮียอะไรกระดิกตีนที่รถสั่นมึงบ้าเปล่าวะ
ตอนแรกจริงๆตอนแรกคิดอย่างจริงๆคือแบบใครกระดิกวะทำไมมันรถมันสั่นทั้งคันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ เออ เออ
คือเราอะไม่มีประสบการณ์พวกนี้เลยต้องบอกว่าแบงค์เลยอาจจะเคยเจอแผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆแต่อย่างเงี้ยแบบมันสั่นแรงมากแบบแรงเลยนะ
อ่า อืมอืม
แล้วคนญี่ปุ่นนะแบบเฮ้ยไม่ดีละแปลกๆละ
เออ
ก็เราก็แปลกๆเลยวะเขาก็เลยเริ่มเปิดวิทยุ พอเปิดวิทยุเท่านั้นแหละก็เลยเริ่มรู้แล้วว่า สึนามิเข้า
อืม
สูงน่าจะโห6 เมตรหรือ10 เมตรไม่รู้อะ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าเริ่มน่าจะเริ่มแบบมี ไอ้นี่ละ panic กันแล้วน่าจะเริ่มโกลาหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ย
อืมอืม
จริงเหรอวะอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็แอบหลอนอยู่เพราะว่าเราอยู่กลางสะพาน แล้วแผ่นดินมันไหวแรงมากอะแล้วรถติดอีกอะแบบ
อืม
ขอให้หลุดตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยตื่นเต้นก็ได้เลย
อืมอ่า
<laughs> จนหลุดไปปุ๊บไปเจอ แบบพวกหมาดอะก็เลยจอดเข้าไปคราวนี้ก็ชัดเจนแล้วนั่งฟังข่าวอีกทีคือไฟแดงทุกอย่างปิดหมดแล้วก็ไฟตัดหมดโทรศัพท์ตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วข่าวที่เมืองไทยก็ดัง
เสียหมด เออ ใช่
แล้วแม่ก็โทรขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้อ่า
เพราะทุกอย่างโดนชัดหมดเลย แล้วเราก็จะมีพวก RR ที่อยู่ฝั่งเซ็นไดอยากจะโทรไปหาเขาก็ไม่ได้
อืม
เพราะเขาอยู่ ตรงแบบแหล่งเลยอะ
นี่ชีวิตคุณตอนนั้นเหมือนโดนตัดแขนตัดขาเลยเนี่ยโทรหาอะไรไม่ได้เลย
ใช่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่แค่ว่าเมืองเราอาจจะ ไม่ได้โดนเต็มๆนะตอนนั้นก็แบบไม่ได้ถึงกับกลัวขนาดนั้นเพราะมันอยู่คนละฟากเลยไงแต่ตอนก็แค่เป็นห่วงพวกอาที่อยู่ฝั่งเซนไดที่แบบเอ้ยเขาจะรอดปะวะ
เออ อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยติดต่อกันไม่ได้เลย แล้วก็วันนั้นก็เลยค่อยๆโหกว่าจะกลับถึงบ้านคือดึกเลยเพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นทางด่วนได้แล้วทางด่วนก็ปิดเลย
高いところに避難をしてください。海岸や川の河口付近、川沿いにいる方、一刻も早く、できるだけ高いところに避難をしてください。
เฮ้ยยิงเข้าได้ป่ะเว้ย ลอง
แผ่นดินไหว
大津波警報が出ています。すでに津波は到達しています。津波は安倍さん、何回も押し寄せますので、
ยิง
そうですね、第
はい。
เข้ายูนี่ได้ป่ะ
2波、第3波と押し寄せますので、
はい。
ไม่ได้ผมก็โทรไม่ได้
特に漁業関係者の方、押しがってしまうというポイントがありますので、
มันปิดสัญญาณหมดเลยซอฟต์แบงก์
はい。
心配になって見に行ってしまうという方がいらっしゃるんですね。
มันยิงไว้เข้าเลยเนี่ย
はい。
絶対にやめてほしいと思います。
海岸や川の河口付近、川沿いにいる方、一刻も早くできるだけ高いところに避難をしてください。そしてその避難を続けてください。大
ไม่ได้แต่ AU
เราก็ต้องวิ่งกันเส้นข้างล่างแบบ
อืม
มืดๆอ่ะมืดหมดเลยอ่ะแล้วก็จะมีตำรวจคอยมาโบกไฟแบบโบกแทนสัญญาณไฟอ่ะสัญญาณไฟ
อ่า
มันใช้ไม่ได้เลยจนแบบกลับบ้านอ่ะพี่ที่เป็นหัวหน้าที่ของกัมพูชาเจ้าของอ่ะเขาก็เริ่มเป็นห่วงลูกน้องเพราะว่าตอนนั้นหิมะมันยังตกอยู่
เออ
มันยังตกอยู่นิดๆนะ
หิมะตกอยู่ด้วย
ตกอยู่ด้วยแต่ว่าตกไม่หนาแล้วแล้วเขาก็เป็นห่วงว่าลูกน้องอยู่ยังไงไฟไม่มี
อืม
พอไฟไม่มีก็ฮีเตอร์ก็ใช้ไม่ได้ใช่ป่ะเพราะฮีเตอร์เรามันก็ต้องขึ้นอยู่กับไฟฟ้าเหมือนกัน
อ่าอ่า
เราเป็นเตาใหญ่อะมันจะอยู่กันยังไงกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแล้ว
อืม
เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มลำบากก็ค่อยๆคลานๆกลับกันไปอะไรประมาณนั้นครับ
โอ้โห
เออแบบเลิก
แล้ว แล้วอย่างเงี้ยกว่าจะติดต่อที่บ้านเพราะตอนนั้นอะน้าปู กับ
ไม่ได้เลย
น้าจิ๋มอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเป็นห่วงมาก
ไม่ได้เลย น่าจะ2-3 วันนะมั้งหายไปเลยอ่ะน่าจะนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ติดต่อเขาได้ก่อน
อันนี้คือวันแรกที่เรากลับมาถึงที่บ้าน
อืม อ๋อ
อันนี้คือคุณนารุมิอันนี้ก็พวกคือพวกกัมพูชา
อ่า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 
ก็ไม่มีไฟใช่ไหมก็ต้องเอาแบตรถบรรทุกอ่ะ มาพ่วง
อืม
เอามาพ่วงให้มันมีไฟ
เอามาจ่ายไฟก่อน
จ่ายไฟก่อน
อืม
เออแล้วเตาผิงก็ให้มันแบบมันเปิดได้แค่อ่อนๆนะเออแล้วก็ ต้องอยู่กันไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกวันค่อยว่ากันเหมือนก็นอนกันแบบยังผวาอยู่เพราะว่าแผ่นดินมันยังไหวตลอด
อืม อ่า อืม
ดับหลับๆอยู่มันก็เอาละ
เดี๋ยวขอถามคนที่อยู่เมืองไทยแล้วตอนนั้นติดต่อไม่ได้คุณนุ่น
ติดต่อได้
ไม่ตอนนั้นตอนแรกๆยังติดต่อไม่ได้ไม่เหรอ
มาได้ตอนหลัง
มัน
ตอนนั้นรู้สึกยังไงวะ
ไม่รู้สึกยังไงแต่ว่าเหมือนแบงค์โทรมาก่อนบอกว่ามีสึนามิแผ่นดินไหวบอกเขาก่อนนะแล้วก็สายก็ตัดไปแล้วก็คือก็
เออ
ไม่ได้คุยกัน
อ๋อ
อืมแล้วแบงค์ก็โทรกลับมา
โหแม่งคนอยู่เมืองไทยน่าจะทรมานนะ
เออก็
ติดต่อไม่ได้หรอ
แต่ตอนนั้นเราก็เฉยๆว่าเพราะมันไกลเราพอสมควรนะ
เออ
เออมันไกลเราแต่มัน ก็มีแผ่นดินไหวแค่นั้นเองที่ตื่นเต้นนะอ่ะอีกวันหนึ่งไฟก็ไม่มี
ใช้ชีวิตลำบากกว่าเดิมอะ
ข้าวก็ไม่มี
อืม
น้ำมันรถก็ไม่มี
เพราะตอนนั้นเราไม่ได้ซื้ออะไรตุนไว้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ใครจะไปคิด
เออ
เออไม่ได้ซื้อเลยเลยแล้วก็คือ ตื่นมาวันนั้นก่อนเลยก็คือแบบไปไล่เติมน้ำมันรถซึ่งแบบโหต่อคิวกัน ยาวเลยอะแล้วมันให้ซื้อแค่คันละ20
อืม
ลิตรมั้ง
เออ
ประมาณนั้นต่อคันอะ ก็ไปต่อแถวเติมน้ำมันทิ้งเอาไว้กันก่อนแล้วก็ ไป ซื้อกับข้าวที่ซูเปอร์ซึ่งเขาก็ไม่ให้เข้าข้างในเลยนะครับ
อืม
ต้องแบบเขาจะมีพนักงานเอาของเอาไว้อยู่ข้างหน้าตั้งโต๊ะแล้วก็ให้ต่อแถวกัน
เออ เพราะไฟข้างในก็ดับ
ใช่ก็ต่อแถวซื้อแต่ให้ซื้อแบบบ้านนี้
อืม
ได้แค่แบบไก่
จำกัดจำนวน
ไข่แพ็คนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้ว
อืม
หนาวก็หนาวต้องรอคิวเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะได้ซื้ออ่ะโอ้โหแบบต่อคือที่นู่นเขาไม่มีแบบ อย่างนั้นหรอกเขาก็ต้องเป็นระเบียบตามสไตล์ญี่ปุ่นก็รอกันไป
อืม อืมอืม
เออก็เริ่มลำบากแล้ว โทรศัพท์ก็เริ่มติดต่อมาได้เมื่ออีกไม่กี่วันแต่เราก็เริ่มคุยกับที่บ้านแล้วก็เขาก็ไม่เป็นห่วงแล้วก็เริ่มติดต่อฝั่งที่อยู่เซ็นได
อืม อืม
เออฝั่งนั้นก็เดือดเหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังก็ จะฮาก็ฮานะจะสงจะน่ากลัวก็น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยคืออาที่อยู่ฝั่งนู้นเขาก็เล่าให้ฟังแบบคือตอนแรกเขาไปซื้อของในโกดังนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
มันท่าไม่ดีแล้วคนญี่ปุ่นเขาเลยให้กลับแต่คนญี่ปุ่นเจ้าของโกดังเขาก็เหมือนห่วงที่เขาอยู่อะไรเงี้ยเออเขาก็วิ่งเขาก็รีบขับรถขนของออกไปแล้วอันนั้นน่าจะโดนน้ำไปหมดเลย
อืม
ส่วนตัวอาเขาก็แบบ
อ๋อ
เล่าให้ฟังแบบคือขับไปเหมือนในหนังเลยแบบแผ่นดินแยกลงมาแล้วเขาก็แบบขับหนีซัดสุดเออ
จริงเหรอ
feel นั้นเลยเขาเล่าให้ฟังอ่ะ
เชี่ยโคตรโหด
เออเพราะตรงนู้นมันหนักจริง
เออ
เออมันค่อนข้างหนักเลยครับ แล้วก็เราก็แบบเออโอเคปลอดภัยกันก็โอเคแล้วเราก็ของเราแค่ลำบากใช่สิ่งที่น่ากลัวก็ดันเกิดขึ้น
อืมอืม
ก็คือตอนนั้นที่ข่าวดังๆเลยก็คือโรงไฟฟ้า
คือ เออ
นิวเคลียร์ที่อะไรนะฟุกุชิมะ
อ๋อเออว่า มันมีระเบิดด้วยนี่ว่า
ใช่ระเบิดตรงนั้นก็เลยแบบเอาแล้ว
ระเบิดเพราะสึนามิถูกไหม
ดูข่าวทุกวัน ใช่ใช่ใช่ดูระเบิดเพราะสึนามิ
เออ
ก็ระเบิดลูกแรกก็ยังแบบเฉยๆกันอยู่ตอนนั้นนะ
มึงเฉยเหรอวะ
แต่ก็เริ่มน่ากลัวแล้วเริ่มแบบเริ่มดูแบบเอ๊ะฟูชิมะกับอากิตะมันห่างกันกี่โลวะ
อืมอืม
ลมมันจะพัดถึงป่าวะอะไรเงี้ยเพราะ มันเป็นกัมมันตรังสี
อ่าเป็นสารพิษ
สารพิษซึ่งอันตรายมาก
เออ
ไอตอนสึนามิคือตอนนี้สึนามิมันสงบแล้วแหละ
เออ อืม
แต่ความน่ากลัวคือไออันนี้นี่แหละ
อื
แล้วคุณนารุมิก็มาเล่าให้เราฟังอีกว่ารู้เปล่าไอโรงไฟฟ้าเนี่ย
ม
เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราเพิ่งผ่านเองนะ
เหรอ
เออเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เราลงไปชิบะผมก็จะไปคุณนารุมิแล้วพวกญี่ปุ่นเขาจะเซียนกว่าเขาจะไม่วิ่งทางด่วนเขาจะวิ่งข้างล่างแบบชมวิว
เออ อืมอืม
เขาก็ปลุกให้ผมดูนิดนึงนี่แหละตอนแบบวิ่งเลียบผ่านไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็เห็นในเขาเรียกอะไรนะสนามบอลมาดูแบบแวบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็หลับต่อนะคุณนารุมิบอกนั่นแหละวันนั้นน่ะคือถ้ามันมาวันนั้นก็ไปทั้งแถบเลยเพราะเราวิ่งเลียบทะเลอะ
โอ้โห งี้คนที่แบบ วิ่งอยู่แถวนั้นแล้วตอนระเบิดนี่ก็
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โห
ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นเรารอดแบบบุดหวิดเออคุณนารุมิก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยก็โชคดีถ้ามันมาก่อนหน้านั้นและคนกัมพูชา
อืมอืม อ่า
ที่ไปกับผมอะวันนั้นอะ
เออ
ก่อนหน้านั้นเขาก็ไปดูประมูลรถที่เซ็นไดเหมือนกันแต่เขาอะไปกับคนญี่ปุ่น
อืม
แล้วคนญี่ปุ่นอะที่เป็นเจ้าของโกดังเราอะเขาเอะใจ เขาก่อนหน้านั้นมันมีลางมานิดนึงแล้ว
อืม
มันมีแผ่นดินไหวหนักๆมาติดกันหลายๆวันแล้วเขารู้สึกไม่ค่อย โอเคเขาก็เลยกลับ
เออ
กลับมาก่อนหน้านั้นแค่ไม่กี่วัน4-5 วันเองมั้ง
โอ้โห
เออก็เลยโชคดีไป ก็ เราก็อยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะอยู่รอฟังข่าวจนแบบลูกที่สองเริ่มระเบิดว่ะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไอ้โรงที่สองระเบิดอันนี้พ่อเริ่มแบบว่าตอนแรกเราก็แบบเออมันก็ไม่ได้ ไกลใกล้ตัวแล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่มันก็เริ่มแย่แล้วแหละข่าวเริ่มดังแล้ว
อืมอืม อ่า
เราก็ตอนแรกกะว่าไม่ได้กลับ แต่พ่อบอกให้กลับด่วนเลยอะไรเงี้ยก็เลยอ้าวโอเคกลับก็กลับคือโชคดีตรงที่ว่าเราขึ้นเครื่องบินตรงจังหวัดที่เราเคยเล่าให้ฟัง
อืม
เราไม่ได้ขึ้นที่นาริตะ
อืม
ถ้าเราขึ้นที่นาริตะเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นนาริตะนี่คน
สนามบินแตกเลยแน่ๆเลยตอนนั้นอ่ะเออ
แย่ง แย่งกันกลับอะไรกันแบบ
เออ
วุ่นวายเลยอะแบบหนักหน่วงเลยอะแล้วถ้าเราจะไปนาริตะเราก็ต้องผ่านในฟูกุชิมะอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
วุ่นวายแต่พอดีจังหวัด เราขึ้นเครื่องตรงนั้นก็เลยกลับเลย ก็มาอยู่จน เรียกว่าพักหนึ่งเลยนะอยู่ก็ อยู่มาทำรถทำอะไรเงี้ยทำน้ำส้มน้ำส้มอะไรก็เรื่อยเปื่อยเลขาไป
อ่า อ่า
จนแบบโอเคทุกอย่างเริ่มสงบแล้ว ฝั่งนู้นเขากับอาอะไรเงี้ยกับทีมงานเริ่มกลับขึ้นไปกัน
อ่า
เขาก็เริ่มกลับไปลุยกันแล้ว ลุยในที่นี้คือไม่ได้ลุยที่เดิมนะคราวนี้เขาเริ่มไปบู๊กันฝั่งเซ็นไดแล้ว
ออกไปถึงไปสมทบกับอาอีกคนนึง
คราวนี้ไม่ได้สมทบกับอาอีกคนหนึ่งคือพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
น้ำมาแล้วถ้าในตามภาพอะ รถมันก็ไปกับน้ำกันเยอะแยะเลยไงแต่คราวนี้มันจะเริ่มมีรถแบบที่โดนน้ำ
อ๋อ
ทั้งหลายแหละ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นรถที่ยังไม่ถึงปีที่จะทิ้งไงคราวนี้
เออ
มันก็จะได้รถใหม่ๆแล้วคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นแหล่งทำเงิน ที่ใหม่
อ๋อนึกออก
แต่โคตรของโคตรลำบากเลยอะแบบ เราก็ฟังเรื่องมาก่อนเนี่ยเรายังไม่ขึ้นไปตอนนั้นอะเราฟังเรื่องจากที่
เออ
ละเขาโดนทีมงานเขาโดนส่งไปแล้วพวกพี่คิวนั่นแหละฟังจากพี่คิวแหละเราก็คิดจะขึ้นที่บัว
เออ ทำไมมันลำบากที่บอกว่าลำบากมันลำบากไงวะ
ก็ ลองคิดดิมันเพิ่งสงบได้ไม่กี่เดือนเอง
เออ เออ
แล้ว ที่เซ็นไดมันก็ยังเป็นซากปรักหักพังอยู่เลยอะยังแบบ
โอเค
แล้วแบบเราก็ต้องไปไอบริษัทที่เราอยู่เนี่ยมันไปดีลงานกับ
อ่า
บริษัทที่ฝั่งเซ็นไดที่รถที่โดนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องขึ้นไปตัดกันนึกออกไหมแล้วข้อดีคือมันจะได้รถที่เป็นปีใหม่ๆเว้ยรถบรรทุกกันนะเขาก็ต้องไป
อืม อืม
หวดกันแล้วเราก็ไปนั่งฟังเขาก็ แบบมันยังเหม็นอยู่เลยอ่ะมันคิดดูดิ มันยังใหม่ๆอยู่อ่ะแบบ
นึกออก
พี่คิวเล่าให้ฟังผมต้องไปนั่งตัดรถที่เป็นตู้ปลาแล้วข้างในแบบตัดออกมาแล้วมันเน่าอ่ะแล้วแทบอ้วกอ่ะ
น้ำมันขังอะไรอย่างงี้นะสนมสนิมแบบ
เออ แบบ มันมีปลาอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
มิอ๋อเหรอ
แบบแล้วมันเน่าอ่ะมันยังเน่าใหม่ๆอยู่อ่ะ
เออ
มันเป็น feel นั้นเลยแล้วเราก็ค่อยตามขึ้นมาสมทบตอนหลังแต่รู้สึกว่าผมจะมาสมทบตอนที่พี่คิวกลับ คือเราให้เขาลุยไปเลยพัดหนึ่งหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่อากิตะใช่ไหม
อืม อืม
แต่ก็อยู่ได้แป๊บเดียวแหละแล้วก็ต้องส่งไปรบที่เซ็นไดแล้วกันนี้
ก็คือคุณก็ต้องย้ายไปทำงานที่เซ็นไดแล้วว่างั้น
ต้องไปอยู่หน้างานแล้วต้องไปเป็นหน่วยรบหน้างานแล้ว
อ่า อ่า เออ
ไปถึงก็แบบโอ้โหเดี๋ยวภาพผมจะใส่ไปเรื่อยๆแล้วกันก็
เออ
อาจจะช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายเยอะมากนะเพราะว่ารู้สึกหดหู่ด้วย
อ่าจริงจริง
ภาพที่มันเห็นมันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคอะไรมันน่ากลัวแต่เราก็ต้องไปทำอะไรเงี้ยแบบระหว่างทางเงี้ยขับรถแบบ
อืมอืม
นึกสภาพเมื่อก่อนเคยมีหมู่บ้านหนึ่งเงี้ยมันหายไปหมดเลยนะ
อ่า
คือแล้วถ้าเราเห็นระยะการทำลายล้างของมันอ่ะคือมันน่ากลัวมากเลยนะคือถ้าเราอยู่ก็ไม่รู้จะรอดยังไงเลยอ่ะ
นึกออก อืมอืมอืม
เพราะว่ามัน โหจากทะเลมาแบบมันหายแบบ ลาดเป็นหน้ากองเลยอะไกลมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วแบบรถบรรทุกยังไม่รอดเลยคุณลองคิดดูดิคือผมที่ผมไปที่นู่นผมก็จะไปรบกับรถบรรทุกเป็นหลัก
เออ อืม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 
เราก็จะไปแบบแล้วก็จะมีแต่วันแรกอะยังไม่ได้ไปอยู่ที่หลัก วันแรกที่ไปก็คือจะไปรบคือรถอะมันขนย้ายไม่ค่อยได้กันส่วนใหญ่อะนะ
เออ
เพราะว่ารถมันใหญ่ใช่ไหมเราก็จะไป สมมุติเราซื้อคันนี้ไปแล้วโรงงานนี้ดีลกันแล้วส่วนใหญ่เราจะซื้อแค่ค่ายเดียวแหละจากอะไรสักอย่างนิปปอนเอ็กเพรสสักอย่าง
อืมอืม
เราก็จะแค่แบบรถคันนี้แม่งจอดอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เราก็จะไปรื้อกันตรงนั้นเลย ใช่
อ๋อ
ซึ่งวันแรกๆอ่ะที่เขาจอดอยู่มันแบบ <laughs> มันเป็นที่จอดที่แบบ ไม่ค่อยโอเคเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็จอดริมทะเลเลยอะ
เดี๋ยวแม่งมาอีก <laughs> เงี้ยเหรอ
<laughs> คือแบบโอ้แต่ไออันนั้นอ่ะผมไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นแบบมีเลมอ่าวเลยแบบหลายคันเลยอ่ะ คือนั่งรื้อรถไปอ่ะเราก็มองทะเลไปแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาอีกไหมวะ
แล้วมันนึกภาพออกไปครับมันจะเป็นอ่าวแบบไม่ใช่ชายหาดนะ เป็นทะเลน้ำลึก
เหมือนเขื่อนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นทะเลเป็นท่าเรือเป็นทะเลน้ำลึกอ่ะ
อ่าอ่านึกออก
เป็นท่าทะเลน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทะเลมันจะแบบนิ่งๆหน่อย
เออเออเออ อ่าอ่า
คือแบบ
มันน่ากลัวตรงมันนิ่งนี่แหละ
มัน <laughs> มาอีกก็มองแล้วมันจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งเรายังมองเลย10
อืม
เมตรมันขนาดไหนวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย6 เมตรมันขนาดไหนวะ คือแบบ
<laughs> กูก็มองตามมึงเลย
แบบนั่งมองแบบถ้ามันมากูจะปีนเสาต้นนี้ถึง <laughs> อะไรเรื่องว่าเราแบบในใจเราคิดแบบหาทางรอดก่อนมันมาแล้วอะแต่คือแบบรถบรรทุกเราคือรถบรรทุกแบบ10
เออ
ตันอะแบบไซส์แบบมหึมามันยังเละเทะเลยอะ
อืม
เราก็ไม่เป็นไรเราก็นั่งตัดไปเรื่อยแต่ก็มีความกลัวอยู่ตลอดตอนกลางคืนก็แผ่นดินยังไหวเล็กๆน้อยๆก็หลอนๆไป
เออ
แล้วก็ค่อยย้ายมาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ในรูปนี้ ที่ จะเป็นเนี่ยครับเป็นลานตัดแล้ว
อ่า
จริงๆมันก็ไม่ใช่ลานตัดหรอกมันก็เป็นโรงงานที่โดนสึนามิไปแล้วนั่นแหละครับ
อืม
แล้วเขาก็พยายามลากรถมาให้เรามาตัดที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตกินอยู่ที่เซ็นไดเนี่ยแหละแต่ทั้งเมืองนี่ต้องบอกเลยแบบเหม็นไปหมดเลย
เออ อืมอืมอืม
มันจะมีปลาเน่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ซึ่งเขาก็ยังทำความสะอาดไม่หมดหรอกยังเก็บไม่หมดหรอก
อย่างโหยังใหม่ๆเลยนี่ยังสดๆร้อนๆเลยไม่รู้คนเก็บไปหมดยังด้วยซ้ำไปตอนนั้นอ่ะ
อ่าอ่า อ่า คนเนี่ยนะ
<laughs> ไม่รู้
เออเออเออ
กันนะแต่คือแบบ
เออ
เวลาเรารื้อรถอย่างเงี้ยบางทีปลายังติดซอกเครื่องเลย ยังมีแบบซากปลามันก็เหม็นพวกนั้นเขาอ่ะเอาซากรถอ่ะมากองกันอะไรเงี้ยครับเตรียมที่จะทิ้งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะเป็นรถที่มันหัวมันพังมันรื้อยากไงเพราะว่ามันพังอ่ะมันเป็นสนิมมันก็ต้องใช้แก๊สกันอย่างเดียวครับไฟตัดอย่างเดียวแล้วก็อันนี้
น่ากลัวมากเลยเนี่ย เออ เออ เออ
มันก็จะหลังๆมันจะเริ่มมีภาพในตำนานที่ผมโพสต์บ่อยมาก
นี่โห มองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
เอออันนี้เป็นภาพเริ่มต้นที่ไปลุยสึนามิก็คือไอ้ลานนั้นน่ะตอนแรกมีรถบรรทุกเสร็จปุ๊บอาไปซื้อคันนี้
อืม
เป็นรถเขาเรียกรถ rafter รถเครน หนัก
อืม
30 ตัน
อืม
ลองคิดดูรถขนาด30 ตันสูงไม่รู้กี่เมตรอ่ะยังเละเทะเลยอ่ะ เราก็หูปั้มคันนี้อยู่2 อาทิตย์อ่ะ
อืมอืม
เราก็ไม่ค่อยได้เป็นเลยหรอกเราก็รื้อก็แก๊กแต่คือเรามีกระบี่มือหนึ่งกับพี่คนก็ช่วยกันโหแต่กว่าจะเอามันลงอ่ะนานมากแล้วก็เหนื่อยมากก็อยู่บนเนี่ยสภาพเนี้ยเวลากินก็ซื้อข้าวกล่องเบนโตะกันร้านฮอตโตะฮอตโตะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปซื้อนั่งกินแล้วก็ตัดกันต่อเย็นก็กลับเลยอยู่อย่างนั้นอยู่พักหนึ่งเลยกว่าจะปั้มคันนี้ลงอะนะนี่ครับรูปในตำนานเดี๋ยวจะให้ปอมดู
อ่าอ่า สภาพนี่
<laughs> รูปนี้แบบ
<laughs>
เด็กจบมหาคือภาพนี้มันบ่งบอกได้หลายร้อยความหมายเลยว่า นี่เด็กจบมนุษยศาสตร์อังกฤษจบแบบ
เออ เออ
ปริญญาตรีแล้วมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือสภาพนี้มันเหมือนโดนระเบิดฮิโรชิมาลงกันแล้วรอดออกมา
ดับบูเห็นรูปนี้ไหม
เห็น คือตอนนั้นมันก็ไม่สนุกงี้หรอกคือพอมันจบเรื่องแล้วมาเล่าเรารู้สึกแบบสนุกดีว่ะชีวิตมั่งมันดีเว้ยแต่พอตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่สภาพนี้มันไม่เหมือนไปรื้อสึนามิเหมือนแบบระเบิดเพิ่งลงแล้วแบบ
<laughs> อ่าอ่า เหมือนไปกู้ภัยอ่ะ
เหมือนรอดมาด้วยซ้ำแบบอารมณ์แบบเพิ่งออกมาจาก
<laughs>
นึกออกว่า
เออ
แต่จริงๆคือเราไปรื้อพวกรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราบน้ำมันมันเยอะคือมันหลายคันไง
อืม
ก็คือยังทำงานต่อแต่ก็เปลี่ยนสถานที่อย่างที่บอกรถเคลื่อนย้ายไม่ค่อยได้
อืม
พอมันอยู่หลายวันชุดมันเริ่ม เละไง เละไป
อืม
เรื่อยๆจนนั่นแหละครับก็โหโคตรเหนื่อยโคตรทรมานเพราะว่ามันอันนี้ยิ่งแข่งกับเวลาหนักกว่าเดิมอีกไง
เออไม่เพราะว่าความสะดวกสบายมันก็ไม่เท่ากับที่ที่คุณทำอยู่แบบว่าที่มันเป็นแบบที่ประจำอยู่แล้วอะ
ก็
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเราไปแบบว่ารื้อเฉพาะแบบรื้อหน้างานอย่างเดียวเลยอะ
อัน ยากกว่าเดิมทุกอย่างเลยอุปกรณ์ก็
เออ
น้อยกว่า
อืมใช่
ถังแก๊สอย่างเงี้ยเราก็ปกติเราอยู่ที่เราใช่ไหมมันก็จะมีคนมาส่งอะไรตลอดอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปวิ่ง โอ้โหวุ่นวายอ่ะเหมือนหลังรถก็จะมีถังแก๊สมีหัวแก๊สมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
มันก็จะเลยแบบโอ้โห ลำบากอยู่แบบนานพอสมควรเลยแล้วก็ กลับมาที่เดิม แต่ช่วงกลับมาที่เดิมก็เดือดอีกเพราะว่าคันนี้รถสึนามิอ่ะมีมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
แล้วเราก็ลงไปขาย ที่ชิบะตลอดแล้วคราวนี้ต้องทำยอดแล้ว
อืม
เพราะมันได้กำไรดีตอนแรกนะคือมันเพิ่งโดนใหม่ๆอ่ะ มันแขกมันก็ตื่นเต้นไงได้เครื่องแบบปีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยโอ้โหวันนี้บูกันแบบ บ้าคลั่งเลยอ่ะ
อืมอืม
เหนื่อยอ่ะแล้วคือแบบบางทีเครื่องสึนามิมันไม่ได้เหมือนเครื่องปกติที่แบบเรารื้อแล้วมันสวยเลยยิงพรมน้ำมันหน่อยนึงก็ลงไปขายได้
อืม
นี่เละ หน้าที่ผมเลยนะ หลังๆไม่ค่อยได้รื้อแล้วรื้อนิดหน่อยแล้วก็พอรื้อเสร็จอ่ะผมหน้าที่บิวเครื่อง
อืม
ก็คือผมก็ไปหิ้วเครื่องมาอยู่ของผมคนเดียวเลยล้างเครื่องเช็ดแล้วก็พ่นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อืม
แบบ ตั้งเป็นโซนก่อนที่จะขึ้นกระบะแล้วก็ลงไปขายอะไรก็ทำอย่างนั้นอยู่เดือน
เพราะมันจะไม่ได้มีแค่เจ้าคุณเจ้าเดียวด้วย
ถูกต้องครับถูก
ถูกป่ะมันก็ต้องแย่งกันแบบ
ใช่
เพราะมันก็เป็นเงินเหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ตอนนั้นอะยังไม่รู้ว่าการที่เราเอารถสึนามิมาเนี่ยกับเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันยังมีปัญหาไง
เออ อืมอืม
เพราะ รถเบนซินอ่ะเริ่มมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละเบนซินนี่แทบจะไม่ได้เลยแต่ก็ได้แหละก็ต้องเอาอ่ะเพราะบางทีเราอ่ะ
อืม
ได้สกายแล้วR33มาในราคาที่ไม่กี่ตังค์อะไรเงี้ยแต่อาจจะเน่าหน่อยอันไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเครื่อง
อืม
B16 ผมก็ได้มาตัวหนึ่งตอนนั้นเคยคิดว่าจะเอามาวางกับน้ำส้มด้วยนะ
B16
ใช่ B16A ก็กะ
อ่า
ถ้าท่อนล่างมันใช้ไม่ได้ก็คิดว่าจะใส่ B2 เลยนะตอนนั้นแต่ก็ไม่ได้สุดท้ายก็เอาไปขายเป็นนะก็ลื้อๆแล้วก็ทำเศษขายไป
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ขายจนชิบะจนสุดท้ายเขาเริ่มรู้แล้วว่าเครื่องมันไม่ค่อยได้ เพราะว่า สุดท้ายอ่ะมันหมุนได้แค่ช่วงแรกสักพักมันติดผมก็เคยเปิดฝากันมาดูด้วยนะออกมาไม่มีแต่ขี้เกลือ
อืม
อยู่เต็มกระบอกสูบเลยอ่ะแบบเละหมดเลยอ่ะ
โอ้โห เออ
ก็แบบหลังๆก็เริ่มไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เริ่มแบบลงทุนเยอะแล้วหลังๆเริ่มขายยากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วแม่งไม่คุ้มกับที่ลงทุนไป
คล้ายๆคล้ายๆประมาณนั้นครับมันก็เลยเริ่มแบบเอาละ
ใช่ไหมเออ
ก็เริ่มวิกฤตบ้างแล้วตอนนั้นคล้ายๆว่ากราฟเริ่มลงแล้ว
อ่า
ตอนแรกดีขึ้นนะแบบสึนามิซื้อไม่หยุดแบบซื้อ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 แล้วเราเวลาเราซื้อกับที่ญี่ปุ่นมันก็เป็นแบบแนวแปะ
อืมอืม อ่า
<laughs> มันก็ตรงนี้มันก็เริ่มเยอะขายยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปพอไปขายแขกมันก็ ดั้มราคาลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
แขกก็เริ่มรู้แล้วแหละ
ประมาณนั้นก็เลยเริ่มที่จะเป็นขาดาวลง
เออ
แล้วก็คุยกับอาที่เซรามาตลอดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบบางทีก็ไม่ควรทำมาอะไรเงี้ยบางอย่างมันก็เริ่มไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ นั่นแหละก็จบในช่วงนั้นไป
แล้วช่วงนี้คุณมีความคิดที่ย้ายกลับเมืองไทยไหม
อย่างตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ2 ปีแล้วจะ2 ปีแล้วก็แค่มีความคิดแวบนึงว่าเรามาทำอะไรที่นี่
อืม
แบบเหนื่อยขนาดนี้ทำไมต้องมาเหนื่อยอะไรขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เริ่มมีความคิดมาแวบๆมันเพราะมันเหนื่อยมากจริงนะ
อืม
เราอยู่จนแบบ ไม่ป่วยไม่อะไรเลยอ่ะ มันเหมือนมันทนทุกสภาพ
กล้านกล้านแล้ว <laughs> เออ
มันก้านแดดก้านฝนไปหมดเลยก้านหิมะไปหมดเลยครับ
เออ
มีแค่ครั้งเดียวเองมั้งที่ไปกินเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ไปกินยาคลายกล้ามเนื้อ เหมือนเรายกของหนัก
อ๋อ
จนปวดหลังแล้วแบบปึ๊บไปเลย
อ่าอ่าอ่า
เข้าโรงพยาบาลแค่นั้นเองแต่ก็ฉีดยาก็กลับมาบู๊ต่อเหมือนเดิม
เออ
หัวตึงหัวแตกอะไรก็ลุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้คุณยังไม่ได้จับกล้องใช่ไหม
จับแค่ถ่ายเนี่ยที่เห็นที่เรา
อ่าแค่นั้น
เอามาเป็นภาพอินเสิร์ตนั่นแหละ
อ๋อคือช่วงนี้ยังไม่ได้แบบว่ามีรูปรถยังไม่ได้ไปถ่ายรูปรถอะไร
ไม่ ที่ถ่ายรูปตอนนั้นแค่แบบพา นายทุนไปเที่ยว
อ่า
คือเราก็ ในช่วงระหว่างนั้นเราก็ยังไม่น่าเบื่อเพราะว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหม เราก็จะพานายเที่ยวได้ด้วยไง
เออ
ไปฮอกไกโดไปโตเกียวไปโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็คือในระหว่างที่เราทำงานที่เราอยู่ตรงนั้นเราก็มีเที่ยวบ้างเราไม่ใช่แบบ
อืม อืม อืมอืม
ทำงาน 100%ซะทีเดียวคือเราได้เปรียบเนี่ยแล้วก็มีอีกหน้าที่หนึ่งคือพาเที่ยว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ประมาณนั้นมันก็เลยอยู่ได้นานหน่อยอยู่ได้นี่หน่อยอะไรเงี้ย
อืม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 
แต่ก็มีบางทีก็มีแบบแก้เบื่อโดนย้ายไปช่วยงานทางไซตามะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่ไซตามะก็อาจจะลำบากกว่าแต่อันนั้นมันลำบากตรงที่ว่าที่เขาเล็ก ของเรามันยากเรามันใหญ่ไงมันจะวางของอะไรยังไงก็ได้แล้วก็ที่พอที่ของเขาเล็กของเรามีร่องคอนเขาไม่มีร่องคอน
อืม
เวลาเขาใส่ตู้ก็ต้องเอารถบรรทุกมาชนกัน
อ๋อมันก็เลยทำงานไม่สะดวก
อ่า โอ้โหเรียกว่าโคตรไม่สะดวกเลย
<laughs>
<laughs> คือแบบเขาต้องมีรถข้างบนรถโฟล์คลิฟต์อยู่ข้างบน
เออ
แล้วมีรถอยู่ข้างล่างเขาก็จะต้องตักของจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อืม
ใช่แล้วเราเป็นหน่วยพลอะไรนะพลทหารเดินอ่ะ
เออเออ
เราไม่ได้พลแบบพลรถถังอ่ะ เราอยู่เหมือนพลราบอ่ะ
อืม
คือเราก็ต้องหยิบของข้างล่างแล้วก็กระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาเข้าตู้อย่างเงี้ย
อ๋อ
โคตรเหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยก็แต่ก็สนุกดีครับ ก็แบบ มันก็มันด้วยท้อด้วยผสมมันไปเขาเรียกไงมันไม่ได้งานสบายเลยนะแล้วมันยิ่งกว่าแบบเป็นช่าง
ยิ่งแล้วยิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้อีก
เออมันยิ่ง
มันก็ยิ่งแบบนั่นก็ไปใหญ่อะไรอย่างนี้
เออเราก็ยังมองว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ
อืม
เออพอเราผ่านอะไรพวกนี้มาได้อะคือมันเรียกว่าลำบากที่สุดในชีวิตแล้วแหละช่วงนั้นอ่ะคือแล้วเราผ่านไอ้ตรงนั้นมาได้อะไอ้ตอนนี้ที่เราเจออยู่มันคือแบบว่าชิลไปหมดเลย
อืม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  อืม
เออแต่ก็ให้ไปอีกก็คงไม่แล้วอะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตไป
ซื้อของแล้วก็ส่งมาไทยบ้างแล้วก็เราก็กลับไทยบ้างแล้วก็ไปจังหวะนั่นแหละครับ
อืม
เมืองไทยพอส่งของไปไปเจอช่วงน้ำท่วม <laughs> ปี 54หรืออะไรนะใช่ไหมตอนนั้น
อืม ปี 54 ห้าสี่
เมืองไทย
54
จังหวะทุกอย่างดีมากเลยนะสึนามิเสร็จมีน้ำท่วมสี่
อ่า
<laughs> เจอน้ำท่วมใหญ่ไทยอีกแต่ตอนนั้นเราไม่ได้กลับไทยเราอยู่ญี่ปุ่น
อืม
ก็ ความแย่ของบริษัทก็เริ่มตั้งแต่ช่วงนั้นนั่นแหละ ตอนนั้นไอโอเป็นพนักงานหน้าร้าน
ไอโออยู่ที่เมืองไทย
ใช่โออยู่ที่เมืองไทยเราก็จะคุยกับไอโอตลอด
เออ เออ เออ
แต่เราก็จะเวลาเรามีอะไรน้ำส้มเราก็จะเขียนชื่อ
อ่า
แต่เราก็ให้โอแบกกลับไปโอยังโกรธทุกวันนี้เลยครับผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูมี ช่วงล่างมีคานหน้ามีดุมมึงเอาดุมมากลับไปที่อู่ให้หน่อย
เออ
เออไอโอก็ได้
เออ
แต่จริงๆไม่ใช่ดุมอ่ะ ทั้งแพร <laughs> นึกออกแพรพร้อมดุมพร้อมโชกอ่ะแล้วก็ หิ้วแล้วก็มัดเอาไว้อ่ะแล้วเขียนว่าของกู เอากลับให้ด้วย
เออ
มันยังด่าผมถึงทุกวันนี้อยู่เลย คือ
<laughs> ไม่เออ
มันต้องแบกทั้งอย่างนั้นอะแล้วก็อุ้มขึ้นรถอะ
เออ
ฮาฮาดี
ไม่คือช่วงที่คุณอยู่ตรงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าอะไหล่น้ำส้มก็คือแบบว่ามีมา
ทยอยส่งเรื่อยๆอันไหนใช้ได้ก็ส่งไปแต่ตอนนั้นที่
เรื่อยๆเออ
15B ยังถูก
อืม
แล้วที่ร้านขายอะไหล่รถบ้านเป็นหลักไง ก็เลยแบบถึงตัดสินใจเล่นแคมเดี่ยวอะ
อืม อ๋อ
อะไหล่เยอะถูกด้วยมันแบบฝาหนึ่ง 2-3 พันมั้งเมื่อก่อน
เออเออ
D15B ช่วงที่ทำยังขายตัวหมื่นกว่าบาทอยู่เลย
อุ้ยแต่ราคาอยู่ที่ตอนนี้ไปแบบ
โอ้ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนั้นยังขายหมื่นกว่าแล้วอยู่ในโกดัง
เออ
อาก็ไม่คิดตังค์หรอกใช่ไหมเพราะเรามาใช้รถเราเองอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็อยู่นู่นก็ให้มัน บางทีหน้าร้านมีของอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็อยู่เราก็แกล้งกันประจำเลยนะ
อืม
ประตูเวลาเรายกกันหนักๆใส่ตู้ใช่ไหมประตูรถยุโรปเราก็จะเขียนให้โอยก
กูเป็นไอโอ ไอโอเป็นกูก็โกรธ
โหใส่ประตูทีเป็นร้อยบานเมื่อก่อนอ่ะไม่รู้จะใส่อะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยโหหนักแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าหน้าร้านนะตอนนั้นอ่ะผมจะมาอยู่แค่เดือนหนึ่งถึงหรอกอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนของลงที่เหลือผมก็เกเรแล้ว
<laughs> เออ เออ เออ
ทำรถอยู่แต่อู่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อตอนนั้นคุณก็เริ่มทำสามประตูค่อยเก็บไปเรื่อยแหละ
เวลากลับมาแต่กลับมาไม่ได้บ่อยหรอกก็กลับมาทีก็อยู่แต่อู่อย่างเงี้ยชีวิตผมจะอยู่แต่ที่ญี่ปุ่นมากกว่า
อ๋อ
อันนั้นก็จะ
เอาแล้วงี้เวลาคุณไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วตอนใครขับสามประตูให้อ่ะ
พ่อ
ใช่
ก็หลังๆก็เริ่มขับไม่ได้แล้วทำไปทำมา ก็เป็นจนเป็น ที่ล่าสุดที่เห็นกันน่ะแล้วพ่อก็ไม่ขับเลยอีกเลย
เออ
ก็
<laughs>
EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับช่วงสึนามิแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันอีกช่วงต่อก็คือเป็นช่วงสุดท้ายของการทำงานที่อากิตะของผมแล้วก็เป็นช่วงขาลงก่อนที่เราจะตอนแรกผมตัดสินใจเลิกไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็ไปทำอีกที่หนึ่งเพราะว่าอีกเจ้าหนึ่งเขาชวนเราขึ้นไปเดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันในอีกตอนหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็น
อ่า
part ที่เราคราวนี้ย้ายไปอยู่เซ็นไดอีกรอบหนึ่งแต่ว่า เปลี่ยนที่แล้ว
อืม
อันนี้แล้วก็จบ part นี้ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Street Metal ด้วยแล้วกันยังไงวันนี้เดี๋ยวไปก่อนครับบ๊ายบาย